สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเย็นๆนะ ช่วงนี้ประมาณห้าหกโมงครับ วันนี้ก็ มา ฮุบเอา ขี้เฟืองครับ ที่เขาเกี่ยวแล้วบ่ทันได้อัดนี่ครับเอาไปใช้ต้นไม้ครับอยู่ในทุ่งนานี่แหละครับ เนี่ยครับ ขี้เฟืองนี่ครับ ที่เขาบ่ทันได้อันนั้นนะครับนี่เขา นี่เฮากัดเดี๋ยวจะฮุบเอาไปใส่ต้นไม้ครับ ในสวนครับ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินครับบ่มีเงินก็ที่สิซื้อฟางเขามาถมก็ ก็ต้องใส่วิธีนี้แหละครับ อีกอย่าง เจ้าของก็บ่ได้เอ็นหน้านะครับ เต็มแล้วครับ นี่ ทีละเล็กทีละหน่อยครับ เดี๋ยวซาเล้งมัน ขึ้นบ่ได้ครับ เอาเท่าที่ไปได้ครับ ทีละหน่อยมือละหน่อยครับ นี่ครับ เพราะว่าเราบ่มีเงินก็ประหยัดนะครับ ได้ save ได้ก็ save ครับ เสร็จแล้วครับ ฟางที่เราไปเอามาตะกี้นะ นี่ครับ กล้องก็บ่อยากชัดปานใดครับ นี่ก็ยังมืดแล้วล่ะครับนี่ครับ เฮาก็คุมเฉพาะต้นที่เฮาจำเป็น ครับ เพราะว่า นี่ครับผมสิปลูกสองข้างทางลงมานี่ครับ ก็จะมีปลูกอยู่นี่ก็จะพวกชิกชัน สาทรครับไม้ พยุง มะฮอกกานีหลายๆต้นครับ ที่ปลูกไว้ต้นกล้วยนะครับ นี่ ครับ นี่แหละครับ ความฝันของผมสิเอ็ดแบบผสมผสานกึ่งท่องเที่ยวครับสวนแห่งนี้ครับแต่ก็สิเอ็ดได้ส่ำใดครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับหากรักหากชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับขอบคุณครับ